ยกตัวอย่างที่ง่ายได้ ไม่อยู่เหนือธรรมชาติที่มนุษย์นั้นเอื้อมไม่ถึง เหมือนกับต้นไม้ที่มันเหี่ยวแห้ง มันสามารถที่จะขึ้นมาได้ผุดขึ้นมาได้ด้วยกับน้ำวะฮุวัลลซียุรซิลุรริยาฮะบุชรังบัยนะยะดัยเราะห์มะติฮ์ฮัตตาอิซาอะกัลลัสซะฮาบันซุกนาฮูลิบะลดิมมัยยิตินฟะอันซัลนาบิฮิลมาอะฟะอัครจนาบิฮิมินกุลลิสซะมะรอตกะซาลิกะนุคริจุลเมาตาละอัลละกุมตะซักกะรูนวัลบะลดุตตัยยิบุยัครุจุนะบาตุฮูบิอิซนิร็อบบิฮิวัลลซีคบุซะลายัครุจุอิลลานะกิดากะซาลิกะนุศริฟุลอายาติลิกอมิยัชกุรูน นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีหมานที่อัลลอฮ์ทรงทำให้เรานั้น ใคร่ครวญโองการเหล่านี้เพื่อที่จะให้รู้ว่า สติปัญญาของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆรอบข้างได้ ว่ามีวันหนึ่งเขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อที่จะรับ การตอบแทนใครที่ประพฤติดี และใครก็ตามที่ฝ่าฝืนและปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็จะได้รับความอัปยศในวันนั้น ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีมานี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอินชาอัลลอฮ์ ในสาระประเด็นที่สองถือว่าเป็นสาระประเด็นที่ค่อนข้างที่จะยาวอินชาอัลลอฮ์ผมจะซอยทีละนิดนั่นก็คือในคราวหน้าจะมาพูดถึงประเด็นที่หนึ่งนั่นก็คือสาระย่อยอัตเตาฮีดฮุวัลอัสลูฟิลบะชัรตารีคียัน นั่นก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็น สิ่งที่มีตั้งแต่ประวัติศาสตร์การสร้างมนุษย์คนแรก อินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแต่ผมก็ได้สรุปบ้างแล้วพี่น้องสามารถที่จะจินตนาการสรุปว่า อิสลามนั้นมาตั้งแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงทั้ง ข้อมูลต่างๆและหลักฐานต่างๆอินชาอัลลอฮ์ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์